เมื่อตอน สิบเอ็ดโมงประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า ห้าสิบ แม่อ้อมคือทำความสะอาดห้องน้องต่ายเสร็จแล้ว ก็เลยเอนหลังกะว่าเดี๋ยวจะออกมากินข้าว แม่อ้อมก็ได้ยินเสียงหลบฝนออกจากกรงแล้วสะบัด สะบัดตัวสะบัดกระพวน โอเค แม่อ้อมก็ว่าหลบฝนออกจากกรงมา เสร็จก็แป๊บหนึ่งอะแม่อ้อมก็เดินออกมา ปรากฏว่าหลบฝนมานอนชักตรงนี้ค่ะ เนี่ยตรงตรงตรงข้างกะละมังเนี่ย แต่ตอนนั้นพัดลมมันมีแค่ตัวเดียวไม่มีสองตัว ชักพอดีแม่อ้อมออกมาพอดี ก็เพิ่งจะชักอะฉี่อย่างเดียวไม่ได้อึฉี่เต็มไปหมดเลย ก็คือแม่อ้อมก็ปลุกอะก็คือเขย่า แล้วก็ทั้งนวดทั้งทั้งแบบพยายามแบบตบเบาๆให้เขารู้สึกตัวแล้วก็เรียกเขย่าตัวเขย่าตัว แล้วฝนก็รู้สึกตัวขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้อึเลยนะคะ แค่ฉี่แตกอย่างเดียวฉี่แบบราดเลย ทีนี้ตัวเลอะสิแม่อ้อมก็เลยต้องพาไปอาบน้ำก็คือ ชักไปเมื่อวันศุกร์เออวันจันทร์สิคะวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือห้าวันหกวัน ชักวันจันทร์กับวันอาทิตย์ คือตอนเช้าแม่อ้อมรู้แล้วล่ะหลบฝนหัวร้อนแม่อ้อมก็พยายามเอาเจลอะเอาเจลมาให้วางให้พยายามแบบทำแล้วอะหลบฝนก็แบบเริ่มเริ่มหงุดหงิดละแต่ก็ยังตาก็ไม่ได้ขวางนะคะแม่อ้อมก็พยายามแล้วอะเอาพัดลมอันเย็นๆเนี่ยจ่อก็ไม่สำเร็จ แล้วนี่ก็แม่อ้อมมีคุยกับหมอแล้วว่าพรุ่งนี้หมอก็จะมาฉีดเอ่อไอตัวกำจัดเห็บหมัดให้ แล้วแม่อ้อมก็ต้องให้หมอเขาดูด้วยว่าไอตรงที่มันจุดๆเนี่ยตกลงมันเป็นเชื้อรามันหรือว่าเป็นไรขี้เรื้อน ถ้าเป็นไรขี้เรื้อนเนี่ยจะเอายังไงจะฉีดหรือเปล่าเดี๋ยวแม่อ้อมจะคุยกับหมอว่าพรุ่งนี้ถ้าเกิดมันจะต้องฉีดก็คือฉีดยาอะไรพวกเนี้ยก็เดี๋ยวให้หมอเขามาดูเพราะพอดีก็เลยคุยกับแม่เกียงก็จะให้นำโชคฉีดด้วยเขาจะฉีดยาเขานำโชคเขาฉีดวัคซีนเขาแต่หลบฝนเนี่ยต้องมีแบบหลายอย่างยังไงจะคุยกับหมอให้หมอเขาเผื่อยามาด้วยเพราะแม่อ้อมมาดูมันแปลกๆมันขึ้นมาเป็นจุดๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนเลี้ยงหลบฝนนี่ยากมากเลยนะคะวันนี้กินข้าวก็เหลือแค่เนี้ยแล้วกินเยอะอยู่ค่ะกินเยอะอยู่กินเยอะแต่กลางคืนเนี่ยจะไม่ค่อยกินกินแต่กลางวันแล้วก็นอนยังดีนะว่าเขาเป็นแบบเออหกเจ็ดวันรอบหนึ่งก็ไม่เป็นไรแม่อ้อมทำได้ไม่เป็นไรก็คือพอรู้บ้างอะไรบ้างไงก็ทำให้เขาได้ไปก็ยังดีกว่าให้เขากินยาแล้วกดประสาทเพราะว่าแต่เป็นสองครั้งเนี่ยพอเวลาเขาหายแล้วตาเขาไม่ขวางเขาไม่มึนไม่อะไรเพราะเหมือนเราเหมือนกับกินยาน้อยไงหรือไม่ได้กินยาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เขาแบบอาจจะแบบมีอาการชักแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเอ๋ออย่างเงี้ยมันไม่เอ๋ออะปกติตื่นขึ้นมาจะเอ๋อนี่อาบน้ำท่าเสร็จก็ไม่มีอะไรฝนมันเยอะนะเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ <laughs> มันมันมันเหมือนมีแบบไอ้นี่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวแม่ต้องให้หมอเขาดูแล้วอะแม่ยังไม่ทาอะไรทั้งสิ้น อาบน้ำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปให้หมอเขาดู นี่หัวเขาเขาเขารู้ไงคะเอาหัวเขาจ่อไอ้ตัวไอเย็นอะ โอ้ย สงสารนะ ก็ดูแลกันไป พยายามแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จที่ว่าจะให้หลบฝนหายชัก ยังไงเขาก็ชักค่ะ แต่แม่อ้อมก็ยังไม่ให้กินยานะยังยืนยันอยู่เพราะแม่อ้อมจะต้องดูถ้ากินยาแล้ว กินยาแล้วชักกับไม่กินแล้วชักก็ไม่กินดีกว่า นอนไปลูก